10:45 มีการปิด People Channel เมื่อวานอาจารย์ปณิธานก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะฮะ
ค่ะทางคุณสาธิตก่อนเนี่ยนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการอธิบายนะอธิบายว่าอย่างกรณีของ PTV เนี่ยถ่ายทอดการชุมนุมที่ราชประสงค์ซึ่งเป็นเวทีที่ถูกประกาศว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญตามคำสั่งของศาลแพ่งการถ่ายทอดเวทีเช่นนั้นจึงผิดกฎหมายก็เลยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไประงับยับยั้งไม่ให้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม PTV ใช้ข้อความที่บิดเบือนปลุกระดมทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายรัฐมนตรีสาธิตบอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามตลอดคืนวันที่ 7 เมษายนและเช้า 8 เมษายนแต่ต้องยอมรับว่า PTV มีการดำเนินการที่สลับซับซ้อนใช้ดาวเทียมมากกว่า1ดวงผ่านทางสื่อหลายทางโดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตและช่องทางดาวเทียมโดยได้รับความร่วมมือจากบุคคลบางกลุ่มที่เกี่ยวโยงกับอำนาจเก่าในสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณหลายกลุ่มให้ความช่วยเหลือโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วรัฐมนตรีบอกว่าในขณะนี้ ได้ปิดสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวแล้วนะคะหมายถึง PTV เนี่ยแหละทราบว่ากลุ่มผู้ชุมนุมพยายามจะให้เผยแพร่ออกอากาศอีกครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องระงับยับยั้งไม่ให้ถ่ายทอดสื่อซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารจงใจทำให้เกิดสถานการณ์ที่ปั่นป่วนต่อไปอีก รัฐมนตรีขอเตือนสื่อสารมวลชนว่าการนำเสนอข่าวของกลุ่มผู้ชุมนุมขอให้ระมัดระวังถ้ามีการปราศัยปลุกระดมบนเวทีและนำข้อความที่บิดเบือนข้อมูลข่าวสารมาเผยแพร่ต่ออาจจะเข้าข่ายไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในการประกาศพระราชกำหนดนี้ด้วย ส่วนที่กังวลนะคะจะมีการปลุกระดมคนให้มากขึ้นนั้นทราบว่ามีความพยายามทำอยู่แล้วแต่เจ้าหน้าที่ได้ประสานผู้ว่าทั่วประเทศให้ดูแลแล้วก็เพิ่มความเข้มงวดแล้วก็ป้องกันสื่อสารมวลชนของรัฐ NBT ด้วยโทรทัศน์ทุกช่องด้วยนะอาจจะมีการปฏิบัติการตอบโต้ได้
ครับ
ส่วนอาจารย์ปณิธานเองนะคะก็บอกว่าการดำเนินการตามพรกฉุกเฉินเนี่ยสามารถยุติข้อมูลที่บิดเบือนไม่เป็นจริงชักจูงโน้มน้าวประชาชนให้เข้าใจผิดสามารถประสานงานควบคุมสื่อวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปิดสถานีโทรทัศน์ที่ควบคุมสื่อบางประเภทที่ยุยงปลุกระดมด้วยนะคะ
ครับ ก็มีคือเมื่อวานทางคุณณัฐวุฒิสายเกลือก็พูดบนเวทีแล้วก็ลิงก์สัญญาณด้วยปรากฏว่าระหว่างพูดอยู่จอดับไปเลยนะฮะ คือระหว่างแถลงข่าวอยู่ในสัญญาณ People Channel ก็จอมืดลงก็ปรากฏว่า ทางฝั่งปทุมธานีที่ลาดหลุมแก้วซึ่งเป็นสถานีภาคพื้นดินไทยคม เขาก็มีการส่งกำลังทหาร5กองร้อยเข้าไปปิดล้อมปากทางเข้าออกที่วัดบ่อเงินก่อนจะถึงสถานีไทยคมประมาณ500เมตรมีรถ3คัน ไปจอดข้างทางเตรียมพร้อมปิดกั้นไม่ให้มีคนเข้าคนออก ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทหารมาจากเพชรบูรณ์เขาบอกมีประมาณ 2,000 นายมาจากทางป.1330 ก็มาประจำการอยู่ตอนบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานก็กลุ่มเสื้อแดงก็พยายามไปกดดันที่สถานีดาวเทียมไทยคมนะครับทหารก็บอกผมต้องทำตามหน้าที่ก็ต้องปิดเพื่อไม่ให้เข้าไป ยุ่งวุ่นวายภายในพื้นที่ทำงาน มีการเจรจากันของฝ่ายเจ้าหน้าที่และแกนนำคนเสื้อแดงและกลุ่มสสเพื่อไทยในพื้นที่ ระหว่างเจรจาก็มีการปะทะคารมอยู่บ้างเหมือนกันถึงปัญหาการตัดสัญญาณดาวเทียมช่อง PTV โดยไม่มีข้อยุติซึ่งหลังจากการเจรจาแกนนำได้แจ้งผลการเจรจาให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ500คนที่รอฟังอยู่ด้านหน้าสถานีไทยคมก็ทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจฮะเคลื่อนเข้าไปปะทะกับทหารเพื่อจะบุกเข้าไปภายในสถานีก็ยุ่งวุ่นวายอยู่ประมาณ10นาทีจนผู้ชุมนุมยอมถอยเจ้าหน้าที่ยังตรึงกำลังไว้ได้ จนกระทั่งตอน 6:30 นตอนเย็น 18:30 น.กลุ่มผู้ชุมนุมก็แยกย้ายกันกลับ ไปที่นนทบุรีบ้างกลับบ้างเนี่ยนะครับก็บรรยากาศเมื่อวานก็เครียดหน่อยตรงบริเวณนี้เพราะว่าหลังจากถูกตัดสัญญาณไปเขาก็เครียดกันที่ส่วนหนึ่งนะครับ
ชั้นชิดคุณกิติกาฮะ ไม่มีหนังสือมา
อืม
ก็ถามไปว่าอันเนี้ยคุณธีรยุทธ์บอกว่าผมก็ถามว่าใครจะรับผิดชอบถ้าถูกฟ้อง
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ทหารก็บอกว่าก็ได้รับคำสั่งให้มาทำอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะ หลังพูดคุยกันเนี่ยนะฮะทหารก็ยืนยันว่าให้ดำเนินการตามนั้น
อืม
นะฮะถ้ามีปัญหาก็ให้แจ้งไปทางรัฐบาลเอง ทหารก็แจ้งกับทางไทยคมว่ารับคำสั่งมาก็ต้องทำตามคำสั่ง นะฮะ คุณธีรยุทธ์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อภายนอกเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าทุกครั้งเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยไทยคมก็จะเป็นเป้าหมาย ไม่รู้ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ นะฮะที่จู่ๆก็มีแขกที่ไม่ได้ต้อนรับเข้ามาบังคับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะพูดยังไม่ทันจบเจ้าหน้าที่ทหารก็มาเชิญตัวออกไปเลย นะครับ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ค่อนข้างจะตึงเครียดอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ในข่าวตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าในที่สุดนี้นะคะทางไทยคมเนี่ยเจรจาขอความร่วมมือไปยังลูกค้าผู้เช่าช่องสัญญาณในอิสราเอลนะคะให้ระงับการ uplink หรือว่าการยิงสัญญาณขึ้นสู่ดาวเทียมของทาง People Channel นะคะก็ทำให้จอหรือว่าช่องของ People Channel นั้นไม่สามารถที่จะออกอากาศในระบบ C-band ได้นะคะ
ครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นตั้งแต่ค่ำวันพุธก็ ติดติดขัดขัดเนี่ยนะฮะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสมบูรณ์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยทางฝ่ายเสื้อแดงก็บอกว่าเห็นว่าเป็นที่เปลี่ยวก็เลยถอนออกมา
ค่ะ
ไปอยู่ที่นนทบุรีหรือไม่ประการใดเนี่ยนะฮะ แต่จุดนี้ทหารกำลังทหารเนี่ยเข้าไปอย่างเรียบร้อยตั้งแต่ต้น ก็จะเป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ในเวลาต่อมาความพยายามเรื่องKU band ซึ่งเป็นอีกระบบหนึ่ง
อืม
ก็ประสบความสำเร็จในที่สุดก็คือปิดสัญญาณนะฮะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสาธิตวงศ์หนองเตยก็แถลงข่าว
ค่ะ
ยืนยันว่าสามารถที่จะปิดสัญญาณของ People Channel
อืม
ได้ทุกระบบแล้วคุณกฤติกาครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกนะคะว่าคือทาง People Channel หรือว่า PTV เนี่ยนะคะถ่ายทอดในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นการปลุกระดมประชาชนให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังเจ้าหน้าที่รัฐนะคะแล้วก็ทางภาครัฐด้วย ก็เลยต้องมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการระงับยับยั้งไม่ให้ PTV และการสื่อโดยช่องทางอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะสามารถที่จะดำเนินการเช่นนั้นได้นะคะ